สวัสดีค่ะ ต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่วงเวลาของ วีริน Inspires เวทีข่าวของคุณทาง Facebook และ YouTube Channel สถานีรักโลก สามร้อยหกสิบ องศา Entertainment จำกัดค่ะ ต้อนรับท่านผู้ชมแฟนข่าวที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ เปิดพื้นที่ให้ทุกท่านมีส่วนร่วมกับข่าวที่ปอรายงานทุกข่าวทั้งในและก็ต่างประเทศทั่วโลก ด้วยการส่งคอมเมนต์และความคิดเห็นมาที่ใต้ไลฟ์นี้ค่ะวันนี้พาดหัวข่าวไว้อย่างน่าสนใจนั่นคือเรื่องของการถอดบทเรียนโรคไข้หวัดใหญ่นะคะ จากกรณีข่าวใหญ่ที่เกิดขึ้นและโด่งดังไปทั่วโลก นั่นคือกรณีของคุณต้าเอส นักแสดงสาวมากความสามารถชาวไต้หวันที่เสียชีวิตด้วยโรคไข้หวัดใหญ่ ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วทำให้ทุกคนหันมาให้ความสำคัญว่าโรคไข้หวัดใหญ่ทำไมถึงอันตรายถึงเสียชีวิตได้นะคะ ในนามของสถานีรักโลกก็ขอแสดงความเสียใจอย่างที่สุดเลยกับครอบครัวของต้าเอส แล้วก็แฟนคลับของเธอด้วยค่ะ กับความสูญเสียในครั้งนี้ และอย่างไรก็ตามนะคะ เรื่องที่เกิดขึ้นก็ทำให้กระแสการให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ โดยเฉพาะกับเรื่องของโรคไข้หวัดใหญ่กลับมาอีกครั้งหนึ่ง ตัวเลขย้อนหลังนะคะ ในส่วนของสาธารณสุขในบ้านเรา ในรอบ สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาโรคไข้หวัดใหญ่ระบาดรุนแรงและถึงขั้นทำให้ผู้ป่วยนั้นเสียชีวิตได้หลายสิบรายนะคะ ที่มาที่ไปของเรื่องของสายพันธุ์ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของไข้หวัดใหญ่ อาการที่ต้องสังเกต หรือถ้าเป็นแล้วจะต้องได้รับการรักษาอย่างทันท่วงทีอย่างไร เพื่อให้ปลอดภัย เดี๋ยวสักครู่จะรายงานรายละเอียดให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ เพราะจากกรณีของคุณต้าเอสเองนะคะ เธอไปที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ แล้วไปป่วยเป็นโรคไข้หวัดใหญ่ ได้รับการรักษาที่ไม่เพียงพอแล้วเข้าสู่การรักษาอย่างไม่ดีพอจึงทำให้เธอเสียชีวิตนะคะ นี่ก็เป็นเรื่องที่วิพากษ์วิจารณ์โดยทั่วไป อย่างสื่อในบ้านเราเองนะคะ ก็ได้แสดงการเปรียบเทียบเหมือนกันว่าถ้าเปรียบเทียบแล้วเนี่ยสาธารณสุขในบ้านเรา หรือการที่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาเจ็บป่วยไม่สบายในบ้านเราเนี่ยการดูแลรักษาค่อนข้างจะมีมาตรฐานมีคุณภาพนะคะ ดังนั้นทั้งหมดทั้งมวลนี้อยากจะให้ท่านผู้ชมได้ร่วมกันแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องของโรคไข้หวัดใหญ่ ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญเกี่ยวกับสุขภาพของเราโดยเฉพาะเด็กแล้วก็ผู้สูงอายุด้วยค่ะ ท่านผู้ชมคะเปิดพื้นที่ตรงนี้ให้ทุกท่านได้มีส่วนร่วมนะคะ ก็ย้ำกันอีกครั้ง ท่านผู้ชมที่เข้ามาแล้วช่วยกันกดไลค์ให้กำลังใจน้องๆทีมงานหลังกล้องให้ปอด้วยค่ะกดแชร์ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ไปสู่เพื่อนร่วมสังคม กด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนการรับชมครั้งต่อไปให้กับพวกเราด้วยนะคะ นอกจากเรื่องของโรคของไข่ข้าวโรคไข้หวัดใหญ่แล้ว ข่าวไข้หวัดใหญ่แล้วนะคะ เราก็ยังจะมีเรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า ที่ตอนนี้ สิบ จังหวัดที่เป็นสีแดงนะคะ ต้องจับตาเป็นพิเศษทั่วประเทศเลยค่ะ ทางภาคเหนือก็มีหลายจังหวัดต้องเตรียมรับมือกันดีๆนะคะแล้วก็มีเรื่องของการแก้ปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ล่าสุดนายกรัฐมนตรีได้มีการสั่งการอย่างเข้มข้นเลยค่ะ ในการที่จะตัดไฟแล้วก็ตัดน้ำมันไปที่เมียนมาในหลายเมืองทีเดียวนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ขณะเดียวกันก็มีเรื่องราวของพี่น้องเกษตรกรไทย มีตัวเลขบอกว่าสินค้าเกษตรไทยทะลุ หนึ่ง ล้านล้านบาท โดยเฉพาะผลไม้ข้าว แล้วก็ยางพารานี่ถือว่าเราส่งออกสูงสุดเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเราจะลงรายละเอียดในเรื่องนี้กัน ราคาทองคำราคาน้ำมันก็มาอัปเดตให้เป็นประจำที่นี่ รวมถึงคอลัมน์ส่งเสริมคนทำความดีเพื่อสังคมน่าอยู่หอมความดีและบอลลูนข่าวข่าวดูแลยิ้ม ทุกอย่างมาครบจัดเต็มค่ะ ที่ วีริน Inspires เวทีข่าวของคุณค่ะ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวตราฉลากทองและตราแม่ครัวฉลากทอง ซอสหอยนางรมตราแม่ครัว ตราแม่ครัวอร่อยชัวร์ทั่วไทยค่ะ ขอขอบพระคุณผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวที่ทำให้เราได้พบกันนะคะ องค์กรทำดีเพื่อสังคม ร่วมติดอาวุธทางปัญญาให้เรารู้เท่าทันข่าวทั้งในและก็ต่างประเทศทั่วโลกด้วยค่ะ ขอขอบพระคุณตราแม่ครัว รวมถึงขอขอบพระคุณ เวสบาร์เดลิเวอรี่คิดขายขยะคิดถึงเวสบาร์เดลิเวอรี่รถรับซื้อขยะถึงบ้านต้องเวสบาร์เดลิเวอรี่นะคะ เราจะเริ่มกันเลยกับคอลัมน์หลักเป็นประจำนั่นคืออยากเล่าข่าวนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการรับชมครั้งต่อไปให้กับปอและน้องทีมงานด้วยนะคะ ขอบคุณแฟนข่าวที่น่ารักทุกท่านค่ะ ตอนนี้เราจะเริ่มกันที่เรื่องของโรคไข้หวัดใหญ่ แพทย์เปิดเผยผลงานวิจัยที่ยืนยันว่าไข้หวัดใหญ่ส่งผลกระทบต่อหัวใจโดยตรงด้วย ไปติดตามรายละเอียดกันเลยค่ะ ไข้หวัดใหญ่เป็นโรคที่เกิดจากเชื้อไวรัสที่เป็นโรคติดต่อทางระบบทางเดินหายใจ มีการระบาดอย่างกว้างขวาง โดยเฉพาะในสังคมเมืองที่ผู้คนทำงานในอาคาร ใช้ระบบหมุนเวียนอากาศร่วมกัน หรือการเดินทางอาศัยระบบการขนส่งมวลชนที่ผู้คนแออัด การป้องกันโรคก็จะมีเรื่องของการฉีดวัคซีนในบุคคลที่มีความเสี่ยงที่จะเกิดภาวะแทรกซ้อนอันตราย หลังจากเกิดโรคไข้หวัดใหญ่เป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ โดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงอาจทำให้ผู้ป่วยเสียชีวิตได้ กลุ่มเสี่ยงที่พูดนี้ก็จะมีกลุ่มผู้สูงอายุ ผู้ที่มีโรคประจำตัวอย่างเช่นโรคปอด โรคหัวใจ โรคเบาหวาน แล้วก็หญิงตั้งครรภ์นะคะ ผู้ที่มีความต้านทานร่างกายไม่แข็งแรงก็ต้องระมัดระวังค่ะ อาการของโรคไข้หวัดใหญ่นะคะท่านผู้ชมคะ อาการก็คือจะมีปวดศีรษะ เป็นไข้ ปวดเมื่อยตามเนื้อตัวร่างกายนะคะ แล้วก็มีอาการไอแห้งๆ เจ็บคอ มีน้ำมูก ส่วนในเด็กนั้นอาจจะมีอาการคลื่นไส้อาเจียน แล้วก็ท้องเสียร่วมด้วย และมีโอกาสในการเกิดโรคได้ตลอดทั้งปีเลยค่ะ แต่ว่าระยะเวลาที่จะมีการระบาดมากเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นช่วงฤดูฝน แล้วก็ไวรัสไข้หวัดใหญ่ก็จะติดต่อผ่านเสมหะของผู้ป่วย โดยการไอหรือว่าจามนะคะ แล้วก็เข้าไปสู่ปากแล้วก็จมูกของผู้ที่อยู่ใกล้ชิดส่วนน้อยก็จะเกิดจากการสัมผัสกับเสมหะของผู้ป่วยที่ติดกับสิ่งของเครื่องใช้แล้วมือไปสัมผัสเชื้อก็จะปนเปื้อนนะคะ ไปติดตรงจมูกได้ ภาวะแทรกซ้อนก็จะมีเรื่องของปอดอักเสบจากเชื้อแบคทีเรีย ภาวะขาดน้ำ แล้วก็ทำให้โรคประจำตัวที่เป็นอยู่แย่ลงไป อย่างเช่นโรคหัวใจวาย หอบหืดเบาหวาน ก็จะทำให้ผู้ป่วยเหล่านี้มีความเสี่ยงที่จะเสียชีวิตได้นะคะ จากข้อมูลก็พบว่ามีงานวิจัยเผยแพร่ในวารสารเกี่ยวกับด้านสุขภาพ ยืนยันว่าไข้หวัดใหญ่เป็นอันตรายต่อหัวใจมากกว่าที่เราคิด เพราะว่าไวรัสไข้หวัดใหญ่เมื่อเข้าสู่ร่างกาย จะทำให้หัวใจแล้วก็หลอดเลือดต้องทำงานหนักมากขึ้น ในขณะที่มีอาการอักเสบเกิดขึ้นในร่างกาย เม็ดเลือดขาวจะถูกผลิตและส่งไปยังอวัยวะนั้นๆ เพื่อเตรียมต่อสู้กับไวรัส แล้วก็ระดมกำลังไปสู้กับไวรัสก่อให้เกิดภาวะลิ่มเลือดขึ้น ส่งผลให้ความดันโลหิตสูง เลือดไหลเวียนได้ยากขึ้น เลือดจึงถูกส่งไปเลี้ยงสมองและหัวใจไม่เพียงพอนั่นเอง นั่นก็คือกลไกในร่างกายก็ทำให้เกิดความเสี่ยงอัตราผู้เสียชีวิตมีสูงขึ้นนะคะ ในประเทศไทยเราจะมีการฉีดวัคซีนโรคไข้หวัดใหญ่อยู่ในช่วงเดือนมกราคมถึงมิถุนายนของทุกปีเลยค่ะ โดยร่างกายจะสร้างภูมิคุ้มกันโรคหลังจากฉีดไปแล้ว สอง สัปดาห์ จึงจำเป็นต้องฉีดวัคซีนทุกปีเนื่องจากว่าไข้หวัดนั้นมีการเปลี่ยนแปลงสายพันธุ์ที่ระบาดแล้วก็วัคซีนจะสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายได้นะคะ ดังนั้นในรอบหนึ่งปีควรจะต้องมีการฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ไว้จะดีที่สุดนะคะ ส่วนเรื่องของการระบาดในต่างประเทศค่ะท่านผู้ชมคะที่ประเทศญี่ปุ่นเริ่มการรักษาที่เจอปัญหาขาดแคลนยานะคะ หลังจากที่ไข้หวัดใหญ่ระบาดหนักที่ประเทศญี่ปุ่นไปติดตามรายละเอียดกันเลยค่ะ จากรายงานนะคะก็บอกว่าการขาดแคลนยาดังกล่าวนั้นเกิดจากการกระจายสินค้าที่ไม่ปกติมีความรุนแรงมากขึ้นหลังจากที่สถาบันการแพทย์บางแห่งกักตุนยาเอาไว้มากจนเกินไปค่ะข้อมูลไล่มาตั้งแต่ สามสิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมาสถาบันโรคติดต่อแห่งชาติของญี่ปุ่นประเมินว่าวันที่ สอง กันยายน สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาคือปีที่แล้วจนถึงวันที่ ยี่สิบหก มกราคมผู้ป่วยที่ประเทศญี่ปุ่นที่เป็นไข้หวัดใหญ่สูงถึง เก้าจุดห้าสองสาม ล้านคนหลายล้านคนนะคะที่ญี่ปุ่นเป็นโรคไข้หวัดใหญ่ แล้วคุณต้าเอสก็เดินทางไปญี่ปุ่นในช่วงเวลาที่มีการระบาดด้วยนะคะจึงทำให้เธอป่วยเป็นโรคไข้หวัดใหญ่แล้วก็เสียชีวิตในที่สุด ตามที่เราได้ติดตามข้อมูลข่าวสารมา ที่ประเทศญี่ปุ่นปีที่แล้วหลายล้านคน ส่วนส่วนในบ้านเราเองตัวเลขก็น่าเป็นห่วง มากพอสมควรนะคะ อยู่ที่ เป็น หลักเป็นหมื่นเลยนะคะ แล้วก็มีผู้เสียชีวิตถึง ห้าสิบ รายในรอบปีที่ผ่านมาด้วยนะคะใน สองถึงสาม ปีที่ผ่านมานะคะดังนั้นโรคไข้หวัดใหญ่จึงเป็นสิ่งที่ต้องให้ความสำคัญในเรื่องของวัคซีนค่ะ ตอนนี้นะคะท่านผู้ชมคะถ้าเราจะแบ่งว่าวัคซีนไข้หวัดใหญ่เนี่ยปัจจุบันเนี่ยมีกี่ชนิด แล้วมีอะไรบ้างนะคะก็สรุปให้ฟังว่ามีอยู่สองชนิดหลักๆเลยนะคะตามจำนวนสายพันธุ์ที่ครอบคลุมในการป้องกันก็คือวัคซีนไข้หวัดใหญ่สามสายพันธุ์ คือสายพันธุ์ เอ สอง สายพันธุ์ย่อย และสายพันธุ์ บี หนึ่ง สายพันธุ์นะ เอ สอง สายพันธุ์ย่อย แล้วก็สายพันธุ์ บี หนึ่ง สายพันธุ์ ไข้หวัดใหญ่ สี่ สายพันธุ์ที่สามารถป้องกันเชื้อไข้หวัดใหญ่ได้ สี่ สายพันธุ์ ก็อย่างเช่นมีวัคซีนสายพันธุ์ เอ สอง สายพันธุ์ย่อย แล้วก็สายพันธุ์ บี สอง สายพันธุ์นั่นเองค่ะ โดยทั่วไปแล้วนิยมฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ สี่ สายพันธุ์ เนื่องจากว่าสามารถป้องกันเชื้อไข้หวัดใหญ่ได้ครอบคลุมมากกว่านั่นเองนะคะ อย่างไรก็ตามหมั่นคอยสังเกตอาการด้วย ถ้ามีอาการปวดเมื่อย ตามร่างกายปวดศีรษะเป็นไข้ มีไอจามหรือว่ามีอาการคลื่นไส้อยากจะอาเจียนแบบนี้ต้องรีบไปพบแพทย์เลยนะคะ เอาละค่ะ จากเรื่องราวของไข้หวัดใหญ่ไปต่อกันที่ พี เอ็ม สองจุดห้า ค่าฝุ่นเกินมาตรฐานในพื้นที่ สิบ จังหวัด สูงสุดตอนนี้มีที่จังหวัดอะไรบ้างไปดูกันนะคะ มีจังหวัดสมุทรสงครามนี่สูงสุดเลยค่ะ อันดับหนึ่ง สมุทรสงคราม เก้าสิบเอ็ดจุดเจ็ด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ถัดมาอันดับสอง สมุทรสาคร สาม ราชบุรี สี่ กรุงเทพมหานคร ห้า เพชรบุรี หก นครปฐม เจ็ด สมุทรปราการ แปด นนทบุรี เก้า ชลบุรี และ สิบ กาญจนบุรีค่ะ ข้อมูลล่าสุดมีจังหวัดเชียงรายด้วยนะคะ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมามีจังหวัดเชียงรายด้วย อันนี้น่าจะเป็นข้อมูลจากเมื่อวานนะคะ แต่ตอนนี้ทางภาคเหนือเชียงรายก็ติด หนึ่งในสิบ แล้ว เกี่ยวกับค่าฝุ่นต้องคอยระมัดระวังสุขภาพสวมหน้ากากอนามัยที่สามารถป้องกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ด้วยนะคะท่านผู้ชมคะ ไปต่อกันที่เรื่องของแก๊ง คอลเซ็นเตอร์ ล่าสุดมาตรการเข้มจากภาครัฐบาลของเราดำเนินการแล้วค่ะ ติดตามในอยากเล่าข่าวนี้ค่ะ นายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรสั่งการนะคะ โดยให้มีการตัด น้ำ ตัดไฟนะคะ ตัดไฟ แล้วก็ตัดการส่งน้ำมันนะไปยังประเทศเพื่อนบ้านนะคะ แล้วก็ บอกว่ามาตรการนี้จะเป็นมาตรการที่ จะเข้าไปจัดการในพื้นที่ ห้า เมือง ห้า พื้นที่ที่เกี่ยวข้องกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ค่ะ ด้านผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอแม่สายบอกว่ารัฐบาลได้สั่งการมาให้ดำเนินการตัดกระแสไฟฟ้า เพื่อไม่ให้ไปสนับสนุนให้กับกลุ่มขบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในประเทศเพื่อนบ้านทำงานได้นะคะ ง่ายๆแบบนี้เลย ตัดเร็วแบบนี้แหละค่ะ เข้มข้นนะคะ แล้วก็บอกว่าเอ๊ะ ถ้าเป็นแบบนี้ทางรัฐบาลพม่าจะว่าอย่างไรจะมีการตอบโต้อะไรกันไหม ภาครัฐบาลไทยบอกว่าไม่น่ากังวลอะไรเพราะคุยกันเข้าใจแล้ว เพราะว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของคนไทยเดือดร้อนจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์แต่มันคือสังคมทั่ว อาเซียนนะคะ เจอปัญหานี้นะคะ เอาละค่ะ เราจะไปต่อกันที่คอลัมน์ส่งเสริมคนทำความดีเพื่อสังคมน่าอยู่ในหอมความดีกันเลยค่ะ วันนี้เป็นหอมความดีของน้องๆเยาวชนคนเก่งไปดูกันเลย น้องๆตามภาพเลยเด็กเด็กจังหวัดบุรีรัมย์เก็บสร้อยคอทองคำหนักสองบาทได้ส่งคืนเจ้าของน่ารักมากๆตัวเล็กแค่นี้ทำความดีแล้วนะคะ ต้องขอแสดงความชื่นชมด้วยนะคะ มีน้องเด็กชายสิทธิโชคทรงสกุลอายุ สิบสาม ปี เด็กชายอนุวัฒน์ท้องถิ่นอายุ สิบเอ็ด ปี และเด็กชายอภิชาติ เด็กชายอติชาติสมเที่ยงอายุ สิบเอ็ด ปีค่ะ ทั้งสามหนุ่ม เป็นหอมความดีของเราในวันนี้ขอแสดงความชื่นชมอย่างยิ่งค่ะ ส่วนราคาทองคำและราคาน้ำมันเป็นอย่างไรบ้างไปดูกันเลย วันนี้ราคาทองคำแท่งรับซื้อบัตรละ เดี๋ยวนะคะราคาทองคำแท่ง รับซื้อบาทละ สี่หมื่นห้าพันสองร้อย บาทขายออกบาทละ สี่หมื่นห้าพันสามร้อย บาทค่ะทองรูปพรรณรับซื้อบาทละ สี่หมื่นสี่พันสามร้อยแปดสิบแปด บาท สี่สิบแปด สตางค์ขายออกบาทละ สี่หมื่นห้าพันแปดร้อย บาทส่วน ในส่วนของทองคำ แท่งนะคะนี่คือราคาทองคำแท่งนะคะ ส่วนราคาทองรูปพรรณ เข้าใจว่าทีมงาน เดี๋ยวนะคะ อ่ะครบแล้วครบแล้วครบแล้วนะคะไปที่ราคาน้ำมันกันเลยดีกว่านะคะราคาน้ำมันวันนี้ดีเซล High Premium Diesel S สี่สิบเจ็ดบาทสิบสี่สตางค์ต่อลิตรค่ะเบนซินแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด S อี วี โอ ราคาลิตรละ สามสิบห้าบาทสามสิบแปดสตางค์ปิดท้ายกันที่คอลัมน์ข่าวดูแล้วยิ้มในบอลลูนข่าววันนี้เป็นคิวของน้องนกค่ะน้องนกกลับมาอีกครั้งหนึ่งน่ารักมากๆไปดูกันเลย นี่เห็นน้องนกทีไรเรายิ้มทุกทีเลยนะท่านผู้ชมค่ะ นี่แหละค่ะความที่เป็นนกแก้วแสนรู้แหมปั่นจักรยานชิวทีเดียวเลยนะคะยิ้มให้กำลังใจกันและกันท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงของโลกในทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ โรคภัยไข้เจ็บ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ สิ่งแวดล้อมโรคภัยไข้เจ็บเศรษฐกิจแบบนี้นะคะเรามาเจอกันที่นี่เป็นประจำกับ Facebook แล้วก็ YouTube Channel สถานีรักโลก สามร้อยหกสิบ องศา Entertainment จำกัด วันนี้ขอบพระคุณแฟนข่าวที่น่ารักทุกท่านที่ทักทายเข้ามาด้วยนะคะ และขอขอบพระคุณผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวตราฉลากทอง และตราแม่ครัวฉลากทอง ซอสหอยนางรมตราแม่ครัว ตราแม่ครัวอร่อยชัวร์ทั่วไทย และขอขอบพระคุณ Vespa Delivery คิดขายขยะคิดถึง Vespa Delivery ค่ะ และเราจะกลับมาพบกันใหม่นะคะ กับเวทีข่าวของคุณในวิรินอินสปายสวัสดีค่ะ